วันนี้เวลา สิบนาฬิกา ณ วัดพระธรรมกายได้จัดพิธีถวายภัตตาหารและปัจจัยไทยธรรมเป็นสังฆทานออนไลน์ ณ บริเวณบ้านแก้วเรือนทองคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง สภาธรรมกายสากลวัดพระธรรมกาย ซึ่งโดยถ่ายทอดสดนะคะ ผ่านทางระบบ Zoom และก็สถานี จี บี เอ็น ค่ะ สำหรับพิธีกรรมในครั้งนี้นะคะ คณะเจ้าภาพและผู้มีบุญที่เข้าร่วมพิธีกรรมผ่านระบบ Zoom ได้พร้อมใจกันประกอบพิธีกล่าวคำถวายต่างๆ จากนั้นคณะสงฆ์เจริญชัยมงคลคาถา ก่อนที่คณะเจ้าภาพทานบดีจะได้ร่วมกันถวายผ้าไตรไทยธรรม เมื่อเสร็จสิ้นพิธีกรรม ท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวสัมโมทนียกถาและให้พรค่ะ สำหรับการถวายทานนั้นนะคะ ก็เป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งสำหรับชีวิตของทุกๆคน เพราะว่าเราเกิดมาในโลกนี้นะคะ จำเป็นต้องอาศัยปัจจัยสี่ในการดำรงชีพ คือต้องมีอาหาร เครื่องนุ่งห่ม ที่อยู่อาศัยและยารักษาโรค ในแต่ละภพแต่ละชาติที่ทุกๆคนเกิดมาจะมีบุญเก่าคอยหล่อเลี้ยง หากใครก็ตามนะคะที่ได้สร้างมหาทานบารมีเอาไว้มาก การเกิดขึ้นของปัจจัยสี่ก็จะสะดวกสบาย เกิดขึ้นอย่างง่ายดายค่ะ จึงขอเรียนเชิญผู้มีบุญทุกท่านนะคะ มาร่วมกันในพิธีถวายภัตตาหารออนไลน์นะคะ สามารถเข้าร่วมผ่านทางระบบ Zoom ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูม ศูนย์ เจ็ด สอง ดอท คอม ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์ ระหว่างเวลา สิบนาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกาค่ะ